ถ้าฉี่คุณเป็นแบบนี้ รีบเช็คด่วน ไตของคุณกำลังมีปัญหา ใครดูแล้วเป็นแบบนี้กันบ้างครับ คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ ปกติแล้วครับ ปัสสาวะของเราควรจะมีฟองน้อยๆ หรือไม่มีฟองเลยนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณสังเกตว่าปัสสาวะของคุณมีฟองมากผิดปกติ ฟองลอยอยู่เป็นเวลานาน ไม่ยุบง่ายๆเหมือนพวกฟองสบู่หรือเหมือนฟองเบียร์ นี่แหละครับ คือสัญญาณที่บ่งบอกว่าโปรตีนกำลังรั่วออกมาในปัสสาวะครับ และการที่โปรตีนรั่วออกมาเนี่ยก็แสดงว่าไตซึ่งทำหน้าที่กรองของเสียสำคัญออกจากร่างกายเนี่ยกำลังมีปัญหาแล้วนะครับ แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะหรอ เพราะไตของเราครับมีหน่วยกรองเล็กๆ ที่เรียกว่าโกโมรูลัสทำหน้าที่คัดกรองสารอาหารที่ดีครับ เช่นโปรตีนไม่ให้มันรั่วออกมากับปัสสาวะ แต่ถ้าไตเริ่มเสื่อม หรือเส้นเลือดฝอยในไตเนี่ยเสียหาย โปรตีนก็จะเล็ดลอดออกมาทำให้เกิดฟองในปัสสาวะอย่างที่เราเห็นกันนะครับ อย่าปล่อยให้สัญญาณเล็กๆพวกนี้นะครับผ่านไป เพราะว่าถ้าไตของคุณเริ่มมีปัญหาแล้วไม่ได้รับการดูแล มันสามารถนำไปสู่โรคไตเรื้อรัง และอาจถึงขั้นไตวายระยะสุดท้ายได้เลยนะครับ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อระบบต่างๆในร่างกายอีกมากมาย ปวดบวม
对。
อ่อนเพลีย หรือแม้กระทั่งต้องฟอกไตในอนาคตครับ ใครเป็นแบบนี้นะครับ ไม่อยากฟอกไต หรือเป็นโรคไตเรื้อรัง เริ่มหันมาดูแลไตตั้งแต่เนิ่นๆไว้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลา ผมแนะนำให้หาอาหารเสริมมาทานได้ครับ แต่ก็ต้องดูให้ดีนะ มีตราอย.หรือเปล่า ที่สำคัญถ้ามีการรับรองจากองค์กรที่น่าเชื่อถือยิ่งดีเลยครับ ใครสนใจพิมพ์สนใจไว้นะครับ